แล้วเมื่อกี้มีอะไรมีตำรวจเหรอ
ได้
ว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลายคนก็อาจจะงงนะครับผมว่าทำไมผมต้องมาหยุดอยู่ภาพนี้ พี่ท่านนี้ก็คือพี่แบงค์บุญห่อตัวเชง24ล้านนั่นเองนะครับผมที่ไปเชงต่างประเทศนะครับ ก็เป็นไอดอลสำหรับใครหลาย ๆ คนสำหรับตัวผมด้วยก็เช่นกันนะครับผมซึ่งผมไม่รู้นะฮะว่าพี่แบงค์นะครับผมมาร่วมทริปนี้ด้วยนะครับผมก็ยังงงๆนะฮะโดยมีน้องๆบอกว่าพี่แบงค์เห็นพี่แบงค์เห็นพี่แบงค์นะครับผมก็ไม่แน่ใจเห็นแต่พี่แบงค์อยู่ที่ภาคใต้นะผมก็ไม่คิดว่าพี่แบงค์จะมาร่วมทริปนี้ด้วยนะครับผม นั่นแหละผมเสียใจมากๆที่ไม่ได้ทักทายพี่แบงค์บุญห่อเลยนะครับผมก็เสียดายโอกาสนี้มากๆนะครับนานๆทีจะได้เจอกันนะครับผมก็รู้จักกัน ผ่านทาง Facebook TikTok มานานแล้วนะครับผมโอ้โหนานๆทีจะได้เจอกันนะครับผมก็เสียดายมากๆนะครับผม
ไปทางไหนอ่ะ ฮะ ไฟออกอยู่ใช่ไหม แล้วเมื่อกี้มีอะไรมีตำรวจเหรอ
ได้ ได้
ที่ด่านนะ <laughs> เอออ๋อเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวพี่เขาบอกให้เลี้ยว เอาวนกันไปวนกันไปโอ้ยรถโคตรเท่ โคตรเท่เลยครับพี่ เอเท่ ครับพี่ โอ้โหเส้นทางธรรมชาติ <laughs> นาเต็มเลย เลนเดียวด้วยของแท้ เอาแล้วถึงทางแยก <laughs> ถึงทางแยก ต้องตัดสินใจฮะ ต้องถามคนนำ
2 hours later.
ออกแล้ว โอเคครับผมก็ตอนนี้เราก็ถึงโรงเรียนทะเลบกแล้วนะครับผมนี่โรงเรียนบ้านทะเลบกนะครับผม นี่โอ้โหบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ก็มีพวกพี่ๆมาถึงก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมโอ้โหเยอะมากนะไม่ใช่น้อยๆนะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในนะครับ ไปไป โอ้เยอะทุกคน100 กว่าได้200ได้นะครับทุกคน ครับ อ้าว เจอลูกแล้วหน้าทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลย <laughs> ไปครับผม
ครับก็ขอเชิญเลยนะครับขอเชิญนะครับ
โอ้ก็มีเด็กๆครับ
ท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ขอเชิญนะครับเพราะว่า นะครับ ท่านเดินทางมาไกลนะครับก็ มีนะครับ อาหารนะครับ
2 hours later.
โอเค ก็เดี๋ยวเราก็จะขอตัวแยกทางก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปสนามสุพรรณบุรีนะครับผม นี่ เป็นไง <laughs> ไปก่อนแล้วพี่
โอเคครับ
<laughs> นี่ก็คือเขายังไม่กลับกันเลยนะ เขายังไม่กลับกันเลยนะ แต่เราขอตัวกลับก่อนนะครับ เพราะว่าต้องไปต่อที่สนามแดกซิ่งสุพรรณบุรี ไอ้ปองมันจะไปยกล้อไม่เฉยหรอก มันจะไปหงายโชว์
เฮ้ยไม่
<laughs> เป็นไง ไปแล้วครับผม <laughs> รถเยอะมากนะฮะทุกคน ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ <laughs> ทางไหนวะเนี่ย
ยินดีกับที่หนึ่งด้วย ชื่ออะไรครับ
รถเยอะมากนะฮะทุกคนดูดิ แล้วก็เขามีไอติม มีก๋วยเตี๋ยวนู่นนะครับก๋วยเตี๋ยวอยู่ทางนู้น นะครับ มีเลี้ยงหมดเลยนะฮะ มาทำบุญไม่พออิ่มอกอิ่มใจด้วยนะครับ นี่ดู โอ้โห สุดยอดจริงๆทริปนี้นะครับผม ต้อง สุดยอดเลยนะครับ <laughs> ทั้งมาบริจาคทั้งมาเลี้ยงผู้คนนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงนะครับ โอเคก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เพราะว่าติดภารกิจนะครับ ก็ต้องไป ถ่ายงานที่สนามแดกซิ่งสุพรรณบุรีนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวต้องไปเจอพวกน้องโกนิวนะ เพราะว่านัดกับน้องไว้แล้วนะครับผมว่าจะไปนะครับผม โอเคผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายจุกรู โอ้ยเฮีย เยอะเจ้ใครวะเฮ้ยใครวะเฮ้ย โอ้โหไอ้ชิบหายโอ้โหไอ้ เกือบไปแล้ว